สวัสดีจากเมื่อกี้เราได้เรียนวันอักษร การเขียนแบบไม่มีสระแล้วก็สระแล้วก็การเขียนแบบมีสระแล้ว ต่อไปเราก็จะมาเรียนตัวเลขกัน ตัวเลขนี่จะยากหน่อยเพราะมีภาษาพูด ในภาษาภูชเลยมัน จะต้องจำชื่อตัวเลขอีก ก็เริ่มจาก เลขหนึ่ง เริ่มจากเลขศูนย์ดีกว่าเอามา เราก็จะเริ่มจากศูนย์เพราะภาษาภูชไม่มีเลข10โอ้เขียนภาษาภูชก่อนทำไมเนี่ย เริ่มจากศูนย์จะเขียนแทนตัวนี้ ก็เหมือนกันแหละแค่มีความต่างขึ้นมานิดๆเลขหนึ่ง ก็จะเท่ากับตัวนี้นี่ขีดเฉยๆเลขสอง เท่ากับตัวนี้ไม่รู้ได้มาไงให้เลขสองเนี่ยต้องมีจุดด้วยนะเลขสองข้างบน ต้องมีจุดอยู่ข้างบนด้วยมันถึงจะให้ทำให้รู้ว่าเป็นเลขสองไม่งั้นมันจะซ้ำกับเลขเก้า เลขสามนี่เป็นสามเหลี่ยมเลยแล้วก็ตั้งฉาก ตรงกลาง เลขสี่ แล้วก็เขียนอย่างนี้มีสี่เส้นมาบรรจบกัน เลขห้า เขียนแทนเป็นอย่างนี้โอเคเลขหก อันนี้เลขห้า เลขหก เลขหกก็เขียนอย่างนี้ หกเราเขียนเป็นลูกศรแต่ปลายของลูกศรเนี่ยมันจะต้องเท่ากันหมดนี่ แล้วก็เลขเจ็ด เราจะเขียนแทนเป็นตัว T แล้วก็เลขแปด เลขแปดเนี่ยจะเขียนเหมือนเลข เจ็ดในภาษาอาหรับิก นี่ แต่ปลายตัวเนี้ยต้องติดกับ ตัวเนี้ย ตัวเส้นลากนะต้องติดกันทั้งทุกเส้น แล้วก็เลขเก้า จะเขียนอย่างนี้ จะคล้ายเลขสองนิดๆตรงที่มีหางออกมานี่เห็นไหมถ้าเกิดเลขสองไม่ทำจุดมันก็คล้ายๆกันแล้ว นี่แล้วก็ครบแล้วเลข0ถึง9แล้วทีนี้เราจะมาอ่านกัน0 0เนี่ยจะอ่านว่าซัส ซัส ซัส1จะอ่านว่า นะ2จะอ่านว่ามิ3จะอ่านว่าสะ4จะอ่านว่าพา5จะอ่านว่าแอล 6จะอ่านว่าสี 7จะอ่านว่าเซิร์ฟ 8จะอ่านว่าเวอร์ เวอร์ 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 9จะอ่านว่า y y y w i y และ คงสงสัยว่า10จะอ่านว่าอะไร10เนี่ยก็จะคือการเอา1กับ0เนี่ยมารวม <laughs> ไม่ใช่มารวมกัน เอามาต่อกัน ก็จะได้ว่า10นี่ก็จะเขียนอย่างนี้ แต่จะอ่านว่า ตรู ถ้าเกิด11ก็จะอ่านว่า ตรูนะ กลายเป็น11ถ้าเกิด12ก็ตูมิ13ตูสะ14ตูพา15ตูแอล16ตูสี17ตูเซฟ18ตูเวอร์19ตูวาย20ล่ะ20 20มันขึ้นต้นด้วยเลข2แล้วก็เอา2มา ลงท้ายด้วยเลข0ก็เอา0มาต่อ ก็จะอ่านว่า20เนี่ยมันเป็น2กับ10เอ้ยยังไงอ่ะ อ่านอย่างนี้แล้วกันนะ มิตรูคือ20เพราะมันเป็น2 10เฮิร์ต30 30ก็ต้องอ่านว่าสตรู40ก็อ่านว่าพาตรู50ก็อ่านว่าแอลตรูจะอ่านตามเสียงภาษาไทยเลย ถ้าเกิด100ล่ะ100 100แล้วก็จะอ่านว่า นี่100จะเขียนอย่างนี้100จะอ่านว่า รับ 101เราจะอ่านว่ารับนะ102แล้วก็อ่านว่ารับมิถ้าเกิด155ก็อ่านว่า รับ L to L รับ L to L 155ถ้าเกิด555 L รับ L to L L รับ L to L 555โอเค 1,000ล่ะ 1,000 1,000แล้วก็ใช้เป็น มิบ ใช่ 1,000เราใช้ว่ามิบ ทำไม ตัวขั้นระหว่างเลขเราจะอยู่ข้างบนด้วยไม่ใช่อยู่ข้างล่าง มิบ มันจะอ่านว่ามิบ 1,000 มิบ ก็อย่างเช่นเอา 2,000 ก็เป็น มิมิบมิมิบมิมิบ 2,000 3,000 ก็สมิบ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 เป็น 3,000 4,500 ละ ก็ พามิบแอลรับพามิบแอลรับ 4,500 5,531 5,000 ก็แอลมิบ 5,500 ก็ แอล รับ ก็รวมกันเป็นแอลมิบแอลรับ 5,531 31 อ่านว่า สตรูนะ สตูนะโอเคก็เป็นว่าแอลมิบแอลรับสตูนะ เป็น 3,531 แล้วก็ 10,000 เราก็ใช้เป็นพันนี่แหละ แล้วก็คูณไปอีก10โอ้ผิดอันผิดที่ผิดที่ มันต้องอยู่ตรงนี้ 10,000 เราก็จะเรียกว่า ตรู มิบ <coughs> เพราะว่า ตรูเนี่ยคือ10 10,000เนี่ยคือ 1,000 คูณ 10 จะได้ 10,000 ก็เลยต้องเป็นตรูมิบ คือ 10,000 ถ้าเกิด 20,000 ล่ะ 20,000 ก็ต้อง มิตูมิบ คือ 20,000 33,333 ก็ ส ตรูมิบ ส มิบส รับสตูสะโอเค 33,333 สตูมิบสมิบสรับสตูสะ 33,333 โอเคครบ หมื่นแล้วก็ต้องเป็นแสน แสน แสนก็คือ 1,000 คูณ 100ก็ต้องเป็น รับมิบ ถ้าเกิด 500,000 แล้วก็ แอลรับมิบ 555,555 ก็เป็น แอลรับมิบแอลตรูมิบแอลมิบแอลรับแอลตูแอล 555,555 เป็นอย่างนี้ โอเคแล้วล้านน่ะล้านนี่คงเอาพันไปคูณอะไรอีกไม่ได้แล้วน่ะมันคงครบละ ก็กลายเป็นตัวเลขใหม่เลย คำอ่านใหม่เลย1 ล้าน เป็นเบฟ เบฟ เราจะอ่านล้านว่าเบฟ ก็อย่างเช่น 8,888,888 ก็อ่านว่า เวอร์เบฟ เวอร์รับมิบ เวอร์ตูมิบ เวอร์มิบ เวอร์รับ เวอร์ตูเวอร์ กลายเป็น 8,888,888 โอเค ละก็เถิดจะเป็น 10 ล้านก็ตรูเบฟ เป็น 10 ล้าน 90 ล้านก็ วายตูเบฟ 90 ล้าน อย่างนี้ ก็เอามาต่อกันไปเรื่อยๆ การเรียนเลขก็จบแค่นี้แหละเนาะ มันยากหน่อยก็จำๆ หรือไม่จำๆก็ได้ ฟังๆนะ บ๊ายบาย